ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อรวยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับทั้งสี่ช่องเลยนะครับ
สวัสดีครับพ่อรวยสวัสดี FC ทุกท่านนะครับทั้งสี่ช่องเลยนะครับเฮ้ย
อ้าว ไปใส่ละคุณ
<laughs> เล็กน้อย
ลงล้างแล้ว
บักลา
พอดี
มื้อนี้ว่าแม่งของขางเด้อมื้อ
พ่อรวย เพิ่นมีหมาหน่อยนะครับเป็น
เดี๋ยว อ้าวบักลานางยูกันนางยูซื้อหรอกที่ได้ออกคลิปเพิ่นเนาะ
ชาบู
นางยูซื้อบักลากับนางยูซื้อก็แล้วก็พนมมือไหว FC แน่หวัดดีจ้า
เออ สวัสดีครับ จ้าจังไดตัวเถิกเนี่ย
เออ มันชื่อว่าชาบู
ไอ
ฮะ
ตัวถึกเหรอ
ตัวเถิก
อืม
ตัวถึกนะ
ตัวเถิก โอตัวผู้นะครับท่านผู้ชม
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ หลังจาก ก็พ่อรวยห่างหายจากวงการไปนิดนึง
อืม
ไปด้วยนะสูนะ
อืม
บ่เป็นหยัง วันนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นมานั่งอะไรดอกบ่เป็นหยัง
เออเดี๋ยวมันสีมาดอก
ก็มี FC หลายๆท่านนะ เม้นมาเยอะเหลือซะเหลือเกินเยอะก็เยอะจริงๆ
อืม
ไปตามพ่อรวยให้หน่อยจะฝันไม่ฝันก็ไปตามให้หน่อยไปถ่ายให้หน่อย ขอได้เห็นหน้าเห็นตา เนาะ
อืม
พอกับบางทีเพิ่นว่าถ้าเพิ่นบ่ได้ฝันบ่เพิ่นย่านเลขมันบ่เข้าพอเลขมันบ่เข้ามันก็บ่อยากให้ทายจังซี่แหม
ค่ะ
ประมาณนี้แหมแต่ว่านี่มี FC เรียกร้องมาหลายคือว่าที่ฝันบ่ฝันก็สร้าง
อืม
ทายไปโหลดปฏิ เนาะเจ้ามื้อนี้สิมาทายบักชาบูแทน
เอาฮะ
วันนี้ท่านผู้ชมคือเดี๋ยวให้พอเป็นไงแน่ เป็นไงเลขเข้าเป็นไงได้ฝันบ่ช่วงนี้
อืม โอ้ยฝันก็จำบ่ได้ฝันว่ามันเป็นเลขเป็นเบอร์ก็บ่อยากให้
มาไทยเนาะ
เออไม่อยากมาทาย
แม่น น่ะเห็นบ่เสียผมไป
ย่านพี่น้องว่า
จังสี่จังสั้น
ก็เลยบ่อยากบอกอันบ่ถือก็สิว่าโอ้ย
อืม
เสียเงินนำบักคันบักนี้ก็สิว่านะ
เฮ็ดให้พาเสียเงินจังสี่จังสั้น
เออ
มันเป็นของธรรมดาเด้
เออบ่คือวางเข้าพรรษาหันว่ามันบ่พลาดเนาะแต่ว่า
มันเป็นเรื่องธรรมชาติแม่น
หลังออกพรรษามานี่เป็นรูป ฝันก็จำบ่ได้ ฝันก็ไปไกลๆก็จำบ่ได้
แต่ว่ามี FC เพิ่นว่าอยู่ เลขออกบางหัน843กับ61นะ61ก็เป็นเลขตัวเก่าพอรวยคือเก่า
อือฮึ
เพิ่นที่เคยฝันที่มัน11661อ่ะ
นั่นละมันเคยเป็นตัว
แม่น
ก่อนฝัน17ตัวเดียวงวดบ่ออกสองงวดงวดรุ่นมาเป๊ะเลยบอกจังซี่ล่ะบอกจัง16นี่ล่ะ บอกก็กันอย่างนี้เลยคือว่าล่ะบาดนี้ เฮาเล่นมันบ่ออก
โอ้
บัดต่อมายังมาออกน้ำก้นอยู่มันเป็นจังซี่ล่ะ
มันมีอยู่ช่วงหนึงเนาะอาวินเนาะที่พอรวยนี่เพิ่นฝันแล้วเลขมันมาเข้าเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เคยเว้าอยู่เด้ครับผมท่านผู้ชม ถึงเพิ่นสิมั่นใจว่างวดนี้มั่นใจ 100% มั่นใจคัก เฮาก็การันตีบ่ได้ว่ามันสิเข้าหรือมันบ่เข้าแต่เพิ่นหยังเพิ่นคือมั่นใจเพิ่นมั่นใจในความฝันของเพิ่น
อืม
บ่ได้มั่นใจว่าเลขสิเข้าบ่เข้าเด้คล้ายๆกับว่าแบบ คือมันฝันประมาณนี้ฝันคักฝันแน่แหมมันก็เลยว่ามั่นใจประมาณนี้จริงพอเลขมันบ่เข้าเพิ่นก็เคยบอกว่า บางทีถ้าหยุดก็หยุดไปยาวนิดนึงเด้
เออ
บางทีบ่สิมากก็มาให้เด้
อืม
บ่แม่นเด้บ่แน่เด้งวดนี้ถ้าฝันงวดนี้บ่แน่เด้ครับ อาจจะนะ
เป็นช่วง
มันเป็นช่วงๆ
แนวเลขฝันว่ามันเลขคำนวณคือเพิ่นเนาะ
แม่นอยู่ครับ
อันฝันก็จังได้จังได้บอก
โอ้ยพอ
ก็จังมันสิแม่นบ่แม่น
เอาตรงเด้อ ต่อยคำนวณก็ยังบ่เข้าเลย บ่ต้องไปอีหยังมากมายอันนี้ก็แค่ความฝัน แค่เลขความนวณคำนวณเลขต่าง
ยัน FC เพิ่นให้เพิ่นด่าแหละ
ๆ
ฝันบ่แม่น
ข่อยบอกหลายเที่ยแล้วอย่ามาให้เพิ่นเจ้าเสียข่อยเบ้าที่นี่ อย่ามาให้เด้อคนเฮานี่ ถ้าเพิ่นสิบอกเลขถูกมันแม่นทุกงวดอะเพิ่นบ่บอกมึงเจ้าหรอก ไว้ผู้เดียวถือกับวันพูดที่หนึ่งบ่ดีก็บอกถึงเนี่ยสิมาบอกโตสองโตสามโต
นี่เพิ่นมีน้ำใจบ่ที่ว่าเอามาแบ่งปัน
งวดเมื่อหัน อันมันไปออกอยู่ข้างหน้าเลยวันที่1อะ66เพราะว่าพอนั่งอยู่หันเนาะ
ครับ
อืม
นั่งพิหน้าที่รถนั่น
อืม
งูสิงทอง
อืม
ตกตบลงรถแล้ว ขึ้นกันด้านใต้ประตูรถ
อืม
เจ้าของสัญญาณลูกสองเทื่อลุกบ่ได้วิ่นหน้ามืด
ครับ
ลุกบ่ได้ว่าจะไปเงินบาทนี่พอจะลุกได้ เที่ยวสามนี่ลุกไปได้
ครับ
งูมันสิเกาะอยู่กับหน้ากระจัง หัวอยู่ทางใน
อืม
หางอยู่ทางในได้โตงออยู่สิ
ครับ
แล้วฝ้อยดำที่แขนอยู่งอๆแล้วไปเคลียร์ดึง ดึงมันปั้วเข้าไปในเคียงเลยมิตรี
อืม
เลยบ่เบิ่งมันเลยงูสิงทอง
อ๋องูสิงทอง
โตบ่ใหญ่ดอก
งวดที่แล้วเนาะ
งวดที่แล้วมา
66
มัน66มันไปออกข้างหน้า
สามตัว
วันที่หนึ่งเออ
อืม
โอ้ย
อ๋อ6 6 6 6
669
6 9 8ไอ้
669
843
นั่นล่ะไปอยู่ทางหน้า
บอกแล้วกะ
ขันมันมาอยู่ทางก้นแล้ว
เกือบเนาะ
เบิ่งไปเจอที่กันแล้ว <laughs> สองตัวก็ได้
ลงมาบ่เตรียมถูกแล้ววันที่หนึ่ง
อืม เกือบถือรางวัลที่หนึ่ง
แม่นบ่
พิษไปแต้มเดียว เออ ไอ้
ได้นะไป
บ่แม่นมันออก
ข้างเคียงบ่
บ่ได้ข้างเคียง มันเป็นตัวกลาง
ขึ้นกับข่อยสุดๆนั่นต้น
6 6 9 843มันมาเรียก อันนี้609843
ข่อยก็ผิดตัวกลางตัววางเดือนก่อนๆ งวด
ถ้าผมถือกนะ น้องสิแจกน้องน้ำจัก200อยู่
อืม
ดีแล้วล่ะบ่ถือ
เอา
เออ
200น้องน้ำว่าดีแล้วบ่ถือกว่าซั่นป๊าด
โอ้ย มันยังมาถึงดวงของเฮา บ่เป็นหยังครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็สิมาทายพอสำรวย
ก็ถือกอยู่ ถือกกี่
เอาก็ได้อยู่บ่แม่นบ่
เอาสิ มี FC เพิ่นถามหาหลาย
อืม
ไปกวนมันไป
คน สิฝันบ่ฝันก็ซ้ำก็ต้องมาทายให้เพิ่นเบิ่ง
อืม ว่าเป็นหยัง
เพราะว่าเพิ่นอยากสิมาตามอยากมาเว้าเพราะว่าหนึ่งพอเป็นคนเว้าม่วนเป็นคนเว้าคือ
อืม
FC เขาอยากฟังเรื่องเล่า
เออ
ที่พอเว้ามาสิ่งต่างๆนานาเนี่ยบ่ว่าสิเป็นเรื่องฝันสิเป็นเรื่องหยังก็ตามที่เกี่ยวกับอยู่ในวงชีวิตของเฮาแหม
แม่น
FC เพิ่นอยากฟัง
อืม
เรื่องเล่าชีวิตของเฮาอยากฟังหลายๆเรื่องที่พอไปพ้ออีหยังในแต่ละมื้อในชีวิตประจำวันจังซี่แหม
อืม
เขาก็อยากตามพอรวยแน่จังซี่แหมครับท่านผู้ชมนะ
อืม เออ
เอาเว้าแล้วก็ขึ้นมากครับ
พ่อรวยบ่แม่นคนเว้าหลายบ่คุย
แต่ว่า
นะเว้าตามความจริงนะ
ได้ยินข่าวได้อามได้ยินข่าวว่าพอรวยไปสิเป็นลม
ครับผม
เออ
อยู่
อยู่ไสพ่อ
อยู่ตลาด
อยู่
เอาคือวางซั่นเดี๋ยว
ในอำเภอสุวรรณภูมิ
หน้ากรุงไทยพุ่นแหล้วสุวรรณภูมิ
เว้าฟังแหน่
เพราะว่าพอรวยมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ตะหึง
มื้อวันที่มื้อดับไหมวันที่30บ่
เออมื้อ15ค่ำ
เอาไป
แม่นวันที่ 30 วันพระเนาะ
เดี๋ยวก่อนสิเป็นมันเป็นจังไดแน่พ่อที่ได้ไปเป็นจังซั่น
อืม
มันนั่น เป็นเวิงวางวางหน้ามืด
อืม
หมุนเลย
ครับ
อืม
หมุนระบาดเขาเจ้ามาดึงจับแขนเนี่ยคนละกำสิ
อืม
เพราะว่า
โอ้ดีนะบ่ล่ม
บ่เรามีโรคประจำตัวนำพอรวยเป็นอิหยังแน่ก็เป็นเกาต์กับอันไหนแน่
บ่ล้ม เก่าความดัน
อืม
มีเกาต์กับความดัน
บาดนี้ท้องขึ้นบาดนี้เลยกระเป๋า อยู่เลยเอา มาดมยาดมมา
ครับผม
อืม
อยู่กระเป๋าอยู่ของมาดม
อืม
มีแห้งขึ้นเนี่ยเพิ่นหาเก้าอี้ไม่นั่งได้บาดนี้
ครับ
บ้านนั่นเพิ่นจักกันว่าแล้วไปเอาบักขามป้อมไม้ยำ
เออ
อืม
ยิ่ง
เออ
พอรวยนี่อยู่กับยายสองคนแม่ครับ
อืมอืม
ยายนี่ก็ป่วยติดเตียงยายก็
เออ
เข้าใจ
คือภรรยาของพ่อรวยล่ะ
แม่น
มันขาด
ครับผม
ไปแล้วไม่แล้วเลยแล้ว
แล้วก็ เพิ่นป่วยติดเตียงมื้อนี้พอรวยสิไปธุระในอำเภอในตัวเมืองนี่ต้องขับรถไปเด้
แม่นครับ แม่นแม่นแม่นอันนี้เข้าใจแม่นเห็นอยู่
เออบ่มีผู้ขับให้ลูกหลานก็บ่ได้อยู่นำ
อืม ครับพอเราอยู่กันสองเฒ่า
อันอันตรายมากๆแม่น
อืมแม่นอยู่ครับ
บัดนี้ไอ้โรคประจำตัวโรคเก่านี่รุมเร้าเลา การสิฝันที่หยังมันก็เลยบ่ค่อยได้
อืม
นอน
แม่น
บ่ค่อยได้ฝัน
นี่
บ่ได้นอนได้เต็มที่
สามมือได้ขาเขาก็สิพับได้
นอนบ่ได้เต็มที่
อืม
อืม
เขาย่างได้มื้อนี้ได้นี่
มันปวดอยู่บ่
อืม
ไปสู้บ่ได้ได้นี่
โอ้
พับก็บ่ได้
อืม
ถกขาไปกับห้องตายเลยคือว่ามันสิสีออกจากกันเลยนี่
โอ
ครับผม้
นี่มันเศร้า
อืม
ย่างได้มื้อนี้
บ่แม่นไปหาหมอซำทางไปหน้าบ่พ่อรวย
ครับ
ไว้ว่าแล้วไปเดี๋ยวก็ไปโลกเก่าลางเที่ยไปโลเอ็ดพุ่นเด้
อืม ครับ
มันอีกอัน
ตามหมอนัด
นั่นมันหมอนัด
เออ
2-3 เดือนทีนึง
อืม
เกี่ยวกับต้มลูกหมาก
ครับ
ตอนนั้นไปนอนโรงพยาบาลนะ
อืม ครับ บัดทีนี้ไอ้หม้องโรคเก่า
บาดเจนี่ต้มลูกหมากไข้แล้ว
วิน
อะไร
โรคเก่าเพิ่นไปรักษาอยู่ไส
เก้าก็อยู่สุวรรณนี่ล่ะว่าแต่บ่กินของผิด
สุวรรณนี่
โอ้เดี๋ยวเรากินไก่ดิยังเนี่ย
อืม
ไอ้โรคเก้าแพ้สัตว์ปีกได้อ่ะ
เกี่ยว นั่นวะ
อืม
เพิ่นว่าเครื่องบินบินผ่านเฮียนก็บ่ได้
บ่แม่น
<laughs>
โรคเก่าที่เพิ่น
เอาเครื่องบินก็มีปีกเด้
ที่ไปรักษาอยู่ส่วนเพิ่นบ่
เออ
ที่ไปร้อยเอ็ดล่าสุดคือเป็นโรคแปดบ่
แม่นแม่น เออ
โรคแปด
ละเอียดต่างหาก
อันนี้เพิ่นบ่เพิ่นเรียนขั้นไปฮอดเก้าแล้วจักหน่อยก็ฮอด10
อ๋อ บ่แม่นถอยหลังแหมที่เริ่มใหม่จังซี่แหม
เออ
ไอ้ หมอเพิ่นนัดทีละ3 เดือนละเอียด
โอ้
อืม
ครับ
3 เดือนเทื่อหนึ่ง
อืม
โอ้บ่ได้ฟงบ่ได้ฝันมาช่วงนี้เนาะ
เออ
อืม
บัดนี้นี่
นอนบ่ค่อยเต็ม
ตั้งแต่
พักผ่อนบ่ได้
ก่อนเลขออก
พอ
ได้มีฝันเตะๆอิหยังบ่ต้องให้เสี่ยงเบิ่งต่อให้บ่ได้ถ่ายคลิปที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มีแบบเสี่ยงถึกๆบ่พอ ตอนก่อนหน้าที่เลขออกตอนช่วงผมบ่ได้มาถ่ายเนี่ยได้ฝันบ่หรือ
อ๋อมาหั่นติ ฝันก็บ่เข้า
บ่เข้า
เออ บ่เข้าฝันเห็น ไว้เล่นการพนันไปหยังบ่เข้า
ครับ บ่เข้า
เออ
บัดนี้แล้วหลังเลขออกเดี๋ยวพอเป็นไดหลังเลขออกตั้งแต่มื้อเลขออกมาเลยจนฮอดมื้อนี้
บ่เข้า ฝันก็จังได๋ดอกจำบ่ได้ดอกก็แต่ว่าคิดมักอยู่82ว่ะ
อืม
ขนาดบ่ฝันก็คิดมัก
คิดมักเด้อ
มักเพิ่น
82
ความมักความ
มักในใจ
คิดมัก
มักว่ะในใจมักในใจ
ความมัก มักในใจ
อายุ พ่อ
เว้า 82ก็ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็ได้หั่น
เอ้ย
อายุพ่อรวย
แต่ว่ามันฝันแต่ว่าคิดมักจังไดบ่ฮู้
คือมักซื่อ
เออ
บ่แม่นอายุนำบ่ครับอายุ8
แม่นอายุกับนี่ล่ะ 82อืม
82 อ๋ออายุพ่อรวยนะครับ 82
อ้าว ต่อให้บ่ฝันก็คิดมัก82อยู่เด้
อา
อืม
มัก82
แต่ก็มีตัวเสริมมาอยู่ครับ
อืม
อืม
ผมก็ฮู้อยู่ว่าตัวเสริมนี่มีอยู่
อืม
อืม
เพราะว่า ต้องให้เพิ่นคิดมักเพิ่นก็คือจังสิบ่งบอกว่าอาจสิบ่แม่นเลขเพิ่นตัวเดียว
อืม
อืม
ตัวเสริมให้ก็ลดอันล้วนเก่าเก่า
หืม เอารถมอไซค์ขึ้นมาจอดอยู่นี่
บ่ฮู้แล้วเดี๋ยวตัวเสริม
เอ้า
เออ
โอ้
<chuckles>
นี่บ่
49เอ้ย4989
ออกดูได้นี่ก็ได้
4989
เอ้า
เออ
บ่แม่นมันมาเสริมหม้องนี้พอดีไหมมันเป็นจังหวะไหม
เนาะปกติบ่ได้มาจอดอยู่นี่นะ
เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งหม้องนี้
มอไซค์เพิ่นครับ 4
แม่นมอไซค์
มาใส่ไปหาอันเอางัวกินน้ำ
4989
ฮะ
เลยมาจอดนี่
498เศร้า
<chuckles> เลยเอา
อันนี้ก็จอบดีดีเด้
ครับ
เออ
4989ครับ
สี่
เออ
บ่498เศร้าแล้วอ่ะ
มาใส่ไปงัวกินน้ำเลยมาจอดไว้
ปกติเพิ่นบ่ได้มาจอดนี่เนาะยามเรามา
เอ
แม่น
ถ่ายคลิป
อ
ตกเที่ยมาถ่ายบ่เห็นรถแบบนี้
แม่น
49 4989นะ
อืม อืม
เออ
โอเค
ซี่ก็ไปนี่จากแล้ว
แต่ว่าโอ้ขอ
เอ้า
เออ
แสดงความเสียใจครับ
บักซี่
อืม
บักซี่ครับไก่
ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับ บ่าวซีด้วยนะครับผมนะ
ครับบ่าวซี่บ่ ซี่บ่แม่นซี่พิธีกรซี่ดาราเด้
เอาไปเป็นซี่ไก่
ไก่ไก่ไก่
ซี่ไก่ตี
ต้องเคลียร์เด้
ไก่นี่เป็น
เห็นบ่มาถ่ายคลิปนั่น
ไก่ไอ้ของพอสำรวจเชื้อบักซีนปะ
เออ
อืม
ได้จากไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เออ
จากไปโดนเติบหรือยังพ่อ
ไปอาทิตย์ละมั้ง
ไปเป็นอาทิตย์แล้ว
อาทิตย์
เออ
เพิ่นตายย้อนอันใดเนาะ
เนื่องในโรคอะไรพ่อ
บ่ฮู้สาเหตุว่าโรคหยัง
หนูเด้อหนูเด้อบ่มันโรคเป็นย้อนหิวเด้อล่ะ
บ่ บ่แม่นมันบ่
มันตายเองแม่นบ่พ่อรวย
บ่เป็นพ่อหิวบ่
ตายเอง
เอาตายเองนะ
ซี่เนาะค่ะไก่ตัวสีขาวของ
เพราะ
แม่น
เออ
ไก่ตัวสี
ตัวที่เฮา
เออตัว
ขาว
มาถ่ายคลิปน่ะ
ขาว
แมนหยอกหยอกก็ซื้อ
ที่มันขันออกก็ออกโลดแหม
ๆแม่นแม่นแม่นนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ออกก็ออกรถมันมาเห็นขันวางนี่แล้วก็
เออ
นั่นล่ะ
ออกอีหลี
แม่มาทายสองเที่ยบักซี่ขันสองเที่ยเข้าทั้งสองเที่ยเลย
แม่น
มันดิ้นตุบๆๆๆไปเบิ่งว่าหยังมัน
มันเป็นโรคมาพอเป็นโรค
อืม ว่าเป็นโรคก็บ่เห็นติดต่อเด้
แม่นอิหยังตำมันบ่
หมู่นี่ก็ดีๆอยู่หมู่ลูก
วันที่เท่าไหร่ที่มันตายจำได้บ่พ่อ
บ่แม่นมันถือตอด
บ่จำบ่ได้
จำบ่ได้
บ่แม่นถืออีหยังตอดบ่
จังว่าล่ะสงสัย
ตอดกับบ่ฮู้หรือว่าย่างออกไปแล้วก็แล่นเป็นรถตำแล้วก็แล่นมาหรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่าเพราะถนนใกล้สิ ใกล้ใกล้กับถนนนี่เพิ่นบ่ค่อยกันได้
มันบ่ใครออกไปดอก
แม่นบ่เรื่องบ่นะ
บ่ออกถนน
คิดว่าต้องมีหยังตอดมัน
แต่ออกไปทางนี้ สงสัยอิหยังกัดวะ
ต้องมีอุ๊ย
บ่ฮู้
ต้องมีอะไรตอดพะนะต้องมีอะไรกัดเนาะ
ก็ตอดนั่นแหละอันเดียวกันแหละ
เหรอ
เออ
ตอดเนี่ย
เขาฟังไม่รู้เรื่องนะคน
โอ้ เกี่ยวกับ
ภาคกลางอ่ะ
เพราะว่า
บักซี่
บ้านพ่อรวยนี่อยู่ติดป่าเนาะ
ใช่
แม่น
เอองู
ลางเที่ยงูเหลือม
ข้างหลังนี่สิเป็น
เออ
เฮาก็
ป่า
ตัวเงิน
บ่ฮู้ว่า
เลยนะคะ
ตัวทองก็มี
เอ้าคันยามสิฟ้ายังสิว่างูเพิ่นก็ยังว่าเพิ่น
เอองูสิงทอง
งูสิงทองยังตกใส่นี่เพิ่นยังว่าอยู่เนี่ย
เออ
รถเออ
งูสิงทองบาดนี้ก็บ่เบิ่งได้เจ้าของก็บ่สบายบาดนี้
อืม
จนเราไปเทศบาล
ครับ
กลับมายังมาจอดว่างนี่ล่ะจอดแล้วเปิดเบิ่ง <laughs> ก็บ่มีแล้วเนาะ
อื
โอ้แสดงว่ามัน
มันไปแล้ว
ม
ไปแล้ว
สิงทองมันก็รุ่นซ้ำโปรตีนนี่ล่ะบ่ใหญ่ดอก
อืม
อืม
เมื่อเข้ารถกูจังไดพอดีก็เลขออกมาเนี่ยแล้วไปหาซื้อลอตเตอรี่
อืม
666ไว้
ครับ
แล้วมาใส่ใต้ดินไว้อีก
อืม
โอ
เสียกไป้ออกข้างหน้า <laughs> เออ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสิได้มาตามเพิ่นต่อในบางเทียนะครับ มาตาม เดี๋ยวเขาสิมาตามให้ซุงวดเอาต้องให้อย่ามาว่ากันเด้อสิฝันบ่ฝันกะ
เออ
สิมาทายให้เบิ่งมันบ่แม่นนะเอาเพิ่นบ่ฝันกะสิมาทายให้เบิ่งจังไดล่ะ
อืม
ซึ่งแต่ละคอมเมนต์เนี่ยบ่ว่าจะเป็นไลฟ์สดบ่ว่าจะอีหยังก็ตามถามคลิปนั้นก็ถามหาแต่พ่อรวยถามหาแต่พ่อรวย
ถามหาแต่พ่อรวย เนาะ
เออ
ผมก็ให้มาวินบอกเลยว่า พ่อรวยยังบ่ฝันถ้าฝันผมจังสิมาทาย
แม่น
อืม
ก็เลยว่าจังซี่
ผมก็ติดต่อก็โทรสอบถามเพิ่นอยู่ตลอดนะครับ
ก็สอบถามอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชมบ่แม่นว่า
เออ
บ่ได้ว่าบ่มาทายเด้มาทายแต่ว่าเพิ่นบ่ฝัน
เพราะว่า
อืม
พ่อก็บ่อยากให้มาทายเพราะว่าบ่ฝัน
แม่น ฟังจากปากเพิ่นเลย
ฝันก็ย้านมันบ่แม่นก็เลยบ่อยากให้ทาย
แม่น
กันฝันแม่นๆก็ คือที่ผ่านมาก็อยาก
ขยายทาย
ให้ทายอยู่
น่าเห็นมัน
อยากแจกอยากปันอยู่
แม่นครับผม
อยากให้พวก FC ได้อยู่ แบ่งปันมันเถอะ
นั่นแหละ
ตอนนั้นโอ้สองงวดเข้าติดต่อกันเนาะพ่อรวย
แม่น
ก็พอได้ใช้นั่นล่ะเจ้าของก็ได้สองงวดหนักๆนั่นล่ะ
ตรงๆเลยไหม
อืม
แสนแตกอยู่
บ่เป็นหยัง ก็ลองงวดนี้น่ะ
แต่ว่า นั่งๆคุยกันน่ะเดี๋ยวเบิ่งเทิงๆนำเด้อ
แต่กี้ก็งวดละถืองวดละ
ห้ามหอยตกตอน ลงมา
บ่กี่บาท
บ่แม่นเด้เขียวๆมานี่ยากอยู่เด้อเอา
เออ ถ้ามีงูหอยตกตัวอยู่เทิงๆ
แล้วมันล้นมาอย่างนี้เนี่ยวงแตกก็ได้
พักนั้น มันฝันแม่นอีหลีเด้
ครับ
จนว่าหันซื้อพุ่นนี่
อืม
ตอนนั้นเพิ่งเขา
อืม
หยอดเทื่อ 100
พรรษาเกี่ยวกันบ่พอรวย
เข้าพรรษานำแม่นบ่
200 เข้าพรรษานำ
เข้าพรรษาน่ะมันเกี่ยวกันบ่
เนาะ
จักมันก็สิเกี่ยวอยู่ดอกเพราะเฮา อาจสิเข่งแม่นบ่อาจสิถือศีลห้าเข่ง
อืม
อืม
ปฏิบัติได้
ครับ
อาจจะเป็นจั่งซั้นก็ได้
ซึ่งบัดนี้พอออกพรรษาปุ๊บพระอาจารย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอาจสิไปธุดงค์
เดี๋ยวมันก็งอมาดอก
อาจสิบ่ได้อยู่
อืม
บ่ได้ฝันเกี่ยวกับแบบพระอาจารย์เล่นมาที่ว่าของดับของดีเพิ่น
เออ
บ่ได้เกี่ยว
บ่ได้ฝันเลย โอ้
บ่
เนาะก็เรื่องฝันนี่ท่านผู้ชม
ตั้งแต่
คือความฝันเนี่ย
หลวงพ่ออยู่วัดก็ต้องโทรมานี่เด้
หลวง
อืม
ได้ตัวใด
พ่ออยู่วัดน่ะ โอ
วางมันถึง้
โอ
เราก็ซัดส่งไปให้
้
แม่ออกพ่อเขาอยู่บางบัวทองนนทบุรีพุ่นเด้
กระจาย เออ
การ
ถูกนำ
อืม
ว่าแล้วมาเราได้บ่โอ้ยบ่ได้เด้ หลวงพ่อว่าซั่น
พอได้เงิน
อืม
พอได้เงินมาสร้างวัด
ครับผม
อืม
พุ่นเด้ถ้าพระยังมาถามเลยไผสิเข่งกับพระ
อืม
ไผสิเข่งทอพระเนาะ
ที่จริงโยมต้องถามพระเด้เนาะว่าได้ตัวใดเออ
แม่นกลายเป็นพระถามโยมนี่
เออ
โอ้ยพระ
ว่าฝันดีบ่
เพิ่น 227เฮาศีลหายังเอาบ่อยู่
อืม
กับหูกันอยู่เนาะพระเนาะ
กันว่าล่ะ ตามหลักเฮาต้องเอาศีลหาอยู่กับพ่อแล้ว
ตั้งแต่เพิ่นถือศีล บ่เพิ่นถือศีลเพิ่นก็เพิ่นบอกเลขบ่ได้
แม่นอยู่
ก็เลยมาถามนำพ่อรวย
มาตามสิแม่นเนี่ย
แต่ว่าถ้าได้พระถึงวันที่หนึ่งนี่ก็สึกโหลดทันที
<laughs>
อย่าให้พระถึงวันที่หนึ่งนะถ้าถึงนี่
เออ
บ่สึกให้มาเตะข่อยโหลด
เฮ้อ
บ่แล้ววันที่หนึ่งก็สิบ่ไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาบ่
ก็บ่ฮู้แหล้วมันก็เป็นจุดอันนี้มันก็เป็นเงินส่วนโตที่ถือนะ
แต่
โอ้จ้า
แต่ถ้าเป็นเงินกองกลางก็ดีอีกแบบนึง
มา แต่ว่ามาวินเพิ่นว่าคันถือรางวัลที่หนึ่งเพิ่นสิไปบวช
นะ บ่
อืม
แม่นไอ้แบ่งเครื่องเด้
อือฮึ
เนาะเกี่ยวกับอันเรื่องแบบนี้นะท่านผู้ชมบ่เข้าไผออกไผดอกเนาะ
แม่น
แต่ว่าบางหันถ้าผมได้นะสิให้น้องน้ำ200อยู่
อืม อืม รางวัลที่หนึ่งผิดตัวเดียว
เออได้ยินว่าให้ป้าต้อย50 บาท
<laughs>
โอ้คือตอนนี้ เอาไปถ้าถืออยู่หรอก
บ่เพิ่นได้อยู่เดะล่ะลอตเตอรี่เฮ้อเพิ่นได้ลอตเตอรี่อยู่อืม
ได้อยู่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 สามตัวหน้าบ่สามตัวหลัง
สามตัว
สามตัวหลัง
หลังสามตัวหลังเราก็ได้สองตัว
ได้สองตัวนั่น
อืม61
นั่นแหละครับกติประมาณนั่นแหละพอได้ปนได้แก้วกัน
นุ่มอาม เออนุ่มอามเพิ่นได้เกียรติสุงวดละ
บ่ได้จังไดล่ะ
61แต่ว่า 10 ใบ
ก้อนสีได้
อืม
โอ้
ก้อนสีได้นี่พอยังบ่ดี
อืม
รถพอต้องเลีย
อืม
อืม
รถพอต้องเลียเนี่ย6107
อืม
เนี่ย
ทะเบียนรถเพิ่นเนาะ
อืม
บัดที่นี่ พอต้องเลียว่ามึงบ่ไปเบิ่งรถบ่ถอยส้นไอ้จอมปลวกปะติเอ้าจะหึงแหละปะติประตูด้านซ้ายนี่ประตูข้างหน้าด้านซ้าย
อืม
อืม
บัดที่นี่ประตูนี่ยับไปเด้
อืม
อืม
ก็เลยพากันไปส่อมไปส่อมมาเอาน็อตยิ่งยัดเลยไปให้เปิดประตูได้เลย
เปิดบ่ได้เลย
รุ่นระบบเปิดไม่ได้เปิดได้เฉพาะฟังคนขับอย่างเดียว
เออ
เอาแสดงว่าข้างหน้าบ่ให้ไผมานั่งนำเลาตั่ว
ประเด็น พอท่องแลนี่ท่องแลคนเดิมนี่ถือเลขคือกันเด้อ
อาถูก
เออ
ก็เลยเอา61 มันต้องมา61เพราะมันประตูด้านซ้ายด้านหน้าข้างหน้า
อืม
โอ
อืม
ก็เลยเอา 61
้
พอ
มีหน้ามื้อนั้นได้ยินเพิ่นว่าอยู่มาวินมาวิน
อืม อืม อืม
จากว่าพอทองแลทุ่มทุนสร้างถือเลขตั้ง10
เออ
บาทนะ
10 บาทครับปิดสร้อยเลี่ยงความนะ
เออ คนอื่นเขาบ่ได้
อืม
เขาได้แต่เจ้าของว่าปิดซอย
ผู้เดียว
เพิ่นว่าบ่ถูกสิไปไสรถเจ้าของแท้ๆว่า
บ่รถไปส้นไหมพอ
อ๋อ
ซั้น
รถอยู่เฮียนเนี่ยไปส้น
อืม
ทะเบียน6107แม่น
ถึง 61
ไปส้น ได้61แม่นอยู่
เลามั่นใจเดะเลาว่าฝากแต่มึงสิล็อกไว้ล็อกไว้กูก็ถูกคือเก่า 61เลาว่าจั่งซี้
ล็อกบ่อยู่ดิ เนาะบ่แม่นดอกเดี๋ยวช่วงเนี้ยเดี๋ยวสิมาถามพอ ให้ FC เพิ่นหายคิดถึงนำแล้วก็สิฝันบ่ฝันก็ตามก็ต้องมาตามให้เพิ่นพอ
เออ
FC เขาก็อยากฟังพอเว้าเรื่องหลายๆเรื่องเรื่องต่างๆนานามีประสบการณ์เรื่องแบบใดแน่ก็เว้าสู่กันฟังกันไป เนี่ยบ่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำงานนี่แหมแต่ของไปอยู่หม่องใดแน่ที่แหม
เออ
FC เขาก็รับฟังนะพอเขาก็เป็นห่วงสุขภาพนำ
เขาก็เป็นห่วงสุขภาพ พอรวยน้ำก็ถามข่าวไปจังใด
หึ
แม่นครับผม
วันนี้สุขภาพบ่ค่อยดี
ดีสบายบ่เออ
แต่ว่าถ้าฝันนี่บอกเลยนะพอ
พอรวยก็ สุขภาพก็บ่ค่อยดี
จัดเลยเด้อสิเข้าบ่เข้าก็ซ้ำ
<laughs>
สิมั่นใจบ่มั่นใจก็ซ้ำบอกเพิ่นไปโลด
เออ
ดีก็เฮาบ่บอกย้อนหลังว่าเลขออกแล้วค่อยมาบอกนะอย่างสี่อย่างสั้นว่าข่อยอีกผู้ใดก็บอกได้ก็ได้ตัวสำนี่บ่ได้
เออ
ข่อยก็ฮู้อยู่เข้าใจอยู่ทุกคนน่ะถ้าเลขออกเดี๋ยวมันก็ตีกันได้หมดล่ะทุกคน
ฮะ
ถ้ายังบ่ทันได้ออก
กามันว่าอิหยัง
กลับจากวัดเศร้าจมเนี่ย
นั่น
เออมันว่าออกบ่
เออ
มันว่าออกอยู่ดอก82นะพอ
82
<laughs> กลับมาเว้านัวหัวมวนกับพ่อรวยกันไปนะครับให้หายคิดถึงแน่หมู่เจ้าก็เลยเนาะ
ฮะอย่าปากอย่าปากไปนะ
นะ
เออข้าวหนึ่งขอสัมผัสเพิ่นก่อนเออ
โอ้ย
เออ
บอกซะก่อน
ออกตัวไหนก็กา
เฮ้ยบอกซี่มาจัดการนี่ล่ะ
เออ
เนาะออก
59พอนะ
59บ่
เออ
มันขัดกับ82บ่
ว่าตัวนั้น82มันอันตัวลางอันนี้มันบอกมันอยู่เทิงๆมัน
คือพอ
59
ตั้งแต่มือเลขออกมาเนี่ย ฝันอยู่ดอกแต่ว่าฝันแบบบ่ฮู้เรื่องกันบ่
บ่
โอ้
ฝันอยู่ฝันไป
ลักษณะแบบใด
ไปยังไปยังว่าเป็นแต่ใดว่ามันเป็นเลขเป็นเบอร์
ฝันจำบ่ได้
จำบ่ได้เลย
บ่เราบ่ได้นอนเต็มที่นะมาละ
แม่นอยู่แม่นอยู่ท่านผู้ชม
ถ้าจะปวดเก่าเนาะพอเนาะ
เก่าเป็น3 มื้อแล้วแล้วก็ไข้มื้อนี้ละ
มาที่นี่
คือพี่ตีเด้เราเก่า
โรคพี่ตีไหมอ่ะ
ย่างดีๆอยู่เห็นอยู่ก้องอยู่มื้อนี้
เอาไปว่าในก่อนโลกยังก่อน
โรคพี่ตี
โรคพี่ตี
ทำทา
โรคซ้ำออย
โรคซ้ำออย
เออเพราะว่าโรคพวกนี้แพ้สัตว์ปีก พอดีเพิ่นเลี้ยงไก่ไว้หลายเพิ่นย่างผ่านไก่ย่างผ่านบ่ได้เด้ สิปวดขึ้นมาทันทีเลย
บวมเลยตี
ดีนะบักชาบูยางพานนี่ได้อยู่
ชาบูนอนหลับบ่
ชาบูนอนหลับ
ชาบูมาวิ่นกวนมัน
ชาบู
มาวิ่งกวน
ชาบูชาบูชาบู
ชาบู
หลับ
ชาบู
เอาวิน
กินนมแล้วไปกินนมแล้วไปว่าหัน
มาวิ่นกวนมาหันมานอนอยู่นี่
เดี๋ยวกินเดี๋ยวหลับเดี๋ยวกินแล้วหลับตัวมัน
เดี๋ยวต้องตามให้
คือเด็กน้อย
ไปกวนแล้วอีกได้
เพราะว่า FC ก็อยากว่าไปตามแบบไม่มีคนเม่นมาหลายคนมาคือมาจะฝันไม่ฝันก็ไปตามให้เถอะ
เขาคิดฮอด
อยากต้องคิดฮอดเมื่อหันเมกันกับไทยเมกันเนาะ เอามาเนี่ยวินมานาบี
โอ้ยอย่าใหญ่มาอามบายดูเด้อคือเดี๋ยวไปย่างปีใหม่ได้นี่
มันเร่งใส่ในทหาร
เอานี่เอาเป็นมูกันเนาะบอกที่จริงเนี่ยวัดดี FC ในถอเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เออมึงจะนั่งโซ่หลายปิดนะเพียงปิดนะเวลาปิดปิดดีนะหนึ่งสองปิดเลย
ปฏิเห็นหำ
เวลาปิดปิดดีนะ
มาหน่อยก็เป็นสร้าง
มือเจ้าของกับตอนนี้ปิดไว้ตรงนี้มือไว้ด้วยนะ เอามาได้มือละพอนี่
โอ้ยมาเดือนแล้วเด้
โอ้ยเมียบ้านจะลอยออกมาผลเมียน้ำเด้อ
อยู่ซื้อเด้อบางที เอาถ่ายรูปไปแคปไป แคปแล้ว เอาไปนอนซะเดี๋ยวตานอนนี่แล้ว
หน้าไผกับหน้าไผ
มาดินะได้กินวะได้กินไหมกินเก่าพี่กินเก่า
นี่กินไหมเจ้านี่
<laughs> ว่ามันดื้อโพด
ว่าแม่นเลี้ยงม้าก็ดีแบบนี้มันได้เว้าเดี๋ยวนี่มวนเนาะ
เด็กน้อยอยากได้แห้งนี่ไปเอามา
วันนี้นี่แต่ละมือแต่ละเว้นพอทุกมือนี่เฮ็ดอีหยังแน่ครับตอนผมบ่ได้มาทงมาไทย
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็ยามนี้ก็ไปเอางัวมาก็ไม่นึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าว ตื่นเช้าก็เฮ็ดกับเอางัวไปลามขึ้นไปได้แล้วก็มาเฮ็ด
ครับ ได้เขาไปทำงานบ่เรื่องใดแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะพ่อ
กับข้าว
ไปอยู่
ไปอยู่
อืม
ก็ไปเทศบาลพุ่นละ
ครับ
คัน
อืม
ว่ายากหลายคันไปได้ก็ไป
ครับผม
ถ้าพัด ปวดขามานี่บ่ได้ไปได้ 2-3 มื้อแล้ว
ก็ต้องเบิ่งเจ้าของได้พอบางได้ยินข่าวว่าเป็นลมเนาะว่าเป็นลมอยู่
มาถึกเสาร์อาทิตย์พอดี โอ้อันตรายแฮงตอนไปเป็นลมอยู่
ดีนะเพิ่นบ่ล้ม
โอ้
นี่แหละ
พอดีมีเจ้าของร้านเท่านั้นเราก็ขายลอตเตอรี่เราก็ยืนอยู่ใกล้เราจับแขนไว้โอ้ย
อืม
ข่อยก็เป็นจังซี่จังซี่ว่าซั่นสิล้มสิล้มผู้หนึงท่านนี่เขาสู้แขนไว้เลย
ครับครับ โอ้ โอ้
สำคัญว่าอย่าให้ล้ม
เสียจับแขนข่อยหมุนเจ้าข่อยหมุนบ่ได้หมุนเนี่ยมาจับไว้ซื่อๆพุ่นน่ะ
อืม
อืม
มันไปเลยได้หวานคน
มันไปเลยมันหมุนเลย
เอาแลนไปเก้าอี้ไม่นั่ง
โอ้ โอ้จังที่ต้องระวังเนาะเอาวินเนาะ
อืม
เอาเก้าอี้ไม่นั่งปั๊บ
แม่น
พอนั่งลงก็จกยา มาดมอยู่ในกระเป๋าอยู่ของมาดม
อืม
มาโพะ
แสดงว่าพก
ดีขึ้นแน่
แสดงว่าพกยาดมยาหมองประจำเลย
อืม
เจ้าของร้านเพิ่นแปลว่าคำป้อมนั่นเองมา
อืม
อืม
คนนั้นต่ำเนาะ
ให้ยำ ว่า
หนามึง
สูง
สูงบ่
ผู้นั้นสูง
คนนั้นสูง
180 กว่าอืม
โอ้คนนั้นสูง หนามึง
บาดนี้ก็ บักนาวลงไปกับเกลือหน่วยหนึ่งก็ได้ปอกเปลือกออก
ครับ
จำเกลือดึงลงไปลันลง
โอ้
ท้อง บกออกเงาๆเลย
จังสิหูเมียขึ้นมาบ่
ท้องลันปุดๆๆลง
มัน
ครับ
เยี่ยมอาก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 ออก
ให้มันกินน้ำจังนิ้วเนี่ยน่ะ
เอา
บาดนี้
ไอ้มันเลี้ยวซะตัว
ก็เลย
<laughs>
ใครว่าตื่นเช้ามายันไปหาคลินิกปิยพงศ์อีพงศ์
เออ
ครับ
วัดความดัน185พะนะโอ
โอ้สูงเลยดิ
้
อืม
สูงเลยดิ
ไม่เคยเป็นจักเที่ยว
เฮ้อ
185
อืม
ความดัน185
อืม
กับเพลอหลุดออกมานิดหนึ่ง
อืม
เอาอันนี้เป็นตัวปริศนา
<laughs> เว้าเรื่องเป็นคลินิกเด้
เป็นตัวปริศนา
เรื่องคลินิกเด้
เรื่องความดัน
นะครับเป็นเรื่องความดันเรื่องปริศนาแต่ว่าบอกพันๆทันทีถ้าออก3โตตรงนี่ ก็อย่าลืมเดี๋ยวกันแล้วกันนะครับ82 กับ185ครับผมสรุปครับ
เออ 185 185
<laughs>
<laughs> เอาอีหลีได้นี่
เอาตัวเลขเลยเนาะได้ตัวเลขเลย
เอ้า ว่าได้185ป่ะพอ มีเลขตัวเดียวป่ะ
ตัวเดียวแหล้วแต่ว่าเลขมันบ่ได้นี่ว่าแต่ว่าความดันมัน185
185สมมติว่าทางงวดนี้ถ้าออก185เลยคิดยังไงพี่ถ้าบ่ได้ฝัน
อืม
จัก
อันนี้บอกได้นี่บอกได้นี่คอยบอกแล้วนะคอยบอกกันนะเรื่องมันนี่
อืม
เอากันดอก185งวดนี้เนาะงวดหน้าพอรวยตกไปเป็นลมอยู่ตลาดอีก
งวดเอาเว้น
<laughs> ที่วัดความดันอีก
<laughs> บอ ต่อให้บ่ได้เป็น ครับไปหาหมอย่อมเสียจาก100 200ไปวัดความดัน
เออ ไปเพิ่นวัดความดันอ๋อครับ
<laughs> เพื่อที่มาบอก
เอาเว้าหยอกพอรวยเนาะครับ
เอาต่อไปนี้นะ ถ้าพอรวยบอกแม่นแบบนี้นะ
อืม
บ่ต้องไปฝันหรอกครับผมต่อไปนี้วัดความดันอย่างเดียวครับ
อา
ความดันขึ้นความดันลงนี่เอาตามนั่นแหละนะพอนะ
อา
เอาเจ้าหน้าที่แล้ว
23 นาที
โอเคเนาะเอาเป็นประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวพอรวยเพิ่นจะได้ไป เฮ็ดหัดเฮ็ดหนีต่อแม่น
แม่นเดี๋ยว
มา
แต่มัน
สิได้ไปเอางัว
ทายให้มาให้พ่อให้ FC เพิ่น
ไม่หายคิดฮอดนะครับแต่ว่ากระบอกอะไรถึงสิบ่ได้ฝันกับ382กับ185จบข่าว
หากินฮอดเนาะค่ะเพราะจะถามถึง
แม่นค่ะ
โอเคบ่
อืม
ตามนั่นแหละอย่าไปเอาหยังหลายเถอะได้ว่าแล้วครบสุดถึงสิบ่ได้ฝันนะนี่ นี่ขนาดไม่ได้ฝันนะนี่ถ้าฝันนี่หลายโตนิดนึงนะ ไม่ได้ฝันเป็นยังไง
ซี่ว่า ใกล้จะปิดกล่องแล้วเลย
บักซี่จังได
บักซี่จังไดซาบู
โอ้ยคิดฮอดบักซี่ครับบักซี่จากไปละ
ซี่ไปแล้ว
เออบักซี่ว่าสั่นชาบู
เบิ่งแล้วกับเป็นสมมติว่าอันนี้ขนาดมาหน่อย ถ้าเป็นมีหลานแห่งที่คาดคนนี้อันนี้โอ้โหอยู่แบบนี้ของแบบนี้ เอานะครับท่านผู้ชมนะเอาตามนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมเด้อแล้วก็วันนี้นะครับก็ได้รบกวนพอรวยเป็นจำนี่แหละเพราะว่ามี FC บนอยากคิดถึงอยากให้ไปทายพอรวย
อยากเห็นหน้า
ก็คือว่าอ้าวก็คือบอกพอเลยว่า ถึงสิฝันบ่ฝันกับซามผมสิมาทายเด้อ เอาตามนั้น เพราะว่าให้ FC เพิ่นหายคิดฮอด เฮาก็ไปสอบสัมภาษณ์กันไปพอมีเรื่องนี้ก็บอกกันไปโยสู้กันฟังกันไปถ้ามีหลุดออกมาคือจัง185
เพราะว่าคันมา185อีหลี
เอาเขาไว้ดีนะนี่
3ตัว
82เพิ่นว่ามันหนักกันว่า แต่เพิ่นหลุดว่าเป็นวัดความดัน185เนี่ยถ้ามันออก185อีหลีเด็กเจ้าจะลืมนะ แบบนี้บ่แน่บ่แน่นะก็บอกผ่าน
ๆบ่จดไว้แล้วบ่ได้ซื้อ
แม่นะฟ้าวจดคอยบอยนี่ฟ้าวจดเลย จดไปล่ะ ยังอีกยังอีก ยังบอกฟ้าวไปอีกบ่เอาโอเคนะครับท่านผู้ชมเด้อก็วันนี้นะครับ ผมหนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางพ่อรวยน้องน้ำ Channel ป้าต๋อยคนมีเซนต์แล้วก็มาวิน Channel แล้วก็ น้องชาบูนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าคลิปหน้านะครับว่าจะไปถ่ายจะทำสถานที่แห่งไหนตรงไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับก็วันนี้มาถ่ายพ่อรวยพ่อสำรวยให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้หายคิดถึงแล้วนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อรวยด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ